ลอยกระทง
แล้วก็ละ
รูปอะไรกระทงเป็นรูปอะไรเนี่ย
เบอร์ไหม
ซุปเปอร์แมน
เดี๋ยวจะไปตรงนี้เลยไหมเนี่ยหิวปลาหิวอยู่แล้วอ่ะ
ปลาหิวแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาปล่อยกันดีกว่า
ป่าอุ้ยหน่วยกระทงลอยมา
น้องคินในแม่น้ำมีจระเข้ไหม
โอ้ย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 
อย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
อุ้ยปลาเต็มเลยปลามารอน้องคินแล้ว
เหรอ
โอ้นี่โหปลาเต็มเลย
ปลาหิวจะตายอยู่แล้วใช่ไหม
ปลาเขารู้ไงว่าวันนี้คนมาให้อาหารเยอะ
เหรอ เขาอยากโตใช่ไหม
ไม่ร้อนมือไงลูก
เขาอยากโตเป็นหนุ่มใช่ไหม
ปลาเหรอ
ใช่ ปัดรอตรงนั้นน่ะข้างหลังน่ะ
ว่าแต่น้องคินใส่ชุดอะไรอยู่เนี่ย
แพนกวินน่ะ
แพนกวิน
เพนกวินน่ารักแค่นี้มันจะทำอะไรได้
นี่แล้วที่มือซุปเปอร์แมนนี่เขาถืออะไรไว้เนี่ย
<laughs>
ถืออะไรไว้
ผู้ชาย
ไว้ไว้ฉายใหญ่นะ เขาเรียกว่า
ด่ากับลูก
ฮะ
ด่ากับลูก
อ๋อเหรออันนี้นี่ดิอันนี้คือดอก ดอกไฟไอ้อะไรเรียกอะไรนะ
ดอกกุหลาบ
ผู้เย็น
ดอกตู้เย็น
ดอกตู้เย็น
เหมือนดอกต่ำเย็น
น้องคินอธิษฐานหรือยังเนี่ย
ก็ไม่รู้นะ
อ่ะยก
มาอธิษฐาน
ยกอธิษฐานก่อนยกก่อนเลยเพิ่งลอยนะ
อ่ะ อ่ะถือไว้อธิษฐานก่อน
ขอให้ชีวิตเก่งๆ
ขอชื่อเรื่องเก่งๆเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
ไม่หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ไม่ไม่หอนนอน
<laughs> เยอะเยอะจำไม่ได้
ไม่เจ็บไม่ป่ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วย
ย เออ
อืออ่ะ
โรคภัยไข้เจ็บลอยไปกระทงให้หมดเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
อ่ะเดี๋ยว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 เราจะจุด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
นี่ก่อน
เดี๋ยวเราจุดพลุเย็นก่อน
จุดพลุเย็นก่อน จุดไฟสีด้วย
ไม่สีเหรอ
อะไรวะเนี่ย
นี่ เอาเอาอันเนี้ยจุดเลยง่ายดี
เออดึงออกมา เออ
อุ้ย
โอ้หงายท้องออกไปแล้ว อุ้ยสวย
อืออีกอันนึงอีกอันนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอย่าเพิ่ง
อันนี้ไม่ค่อยติดอันนี้ไม่ค่อยติดต้องจุดนานๆ
เอาใหม่เอาใหม่ลูก น้องคินเดินมาลอยทางนี้ลูกมาลอยทางแม่จ๋านะ
อี
ไปทางแม่จ๋าทางแม่จ๋า
มาทางนี้มาทางนี้ว้ายมาทางนี้มาทางนี้
ทางนี้ น้องคินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก
เดี๋ยวแม่แม่แม่เอานมหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ
สาธุ นะ
ไปเร็ว
ปอตาไปใหญ่เดิน
บายบายก่อนนะเคนบาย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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวทำไมซุปเปอร์แมนไม่บินล่ะ ทำไมซุปเปอร์แมนไม่บินอ่ะ
นั่นนี่แหละบินแล้ว
ไอ้นู้นบินตรงนู้นนู้นบินตรงนู้นเดี๋ยวมันจะเอียง ลูกปลาเยอะเลยลูกปลา